ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมชื่อเม่นนะครับ อย่างที่บอกเรียกไอ้เม่นก็ได้นะ เว็บก็เป็น imen.com นะครับ เดี๋ยวขอสัญญาณภาพนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมทำจริงๆพื้นฐานเนี่ยมาจากวิศวะคอม แต่ว่าชอบงานดีไซน์นะครับ มีช่วงหนึ่งผมก็ไปเรียนต่อเมืองนอกเกี่ยวกับพวกการดีไซน์ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็นบริษัทเอเจนซี่กับเป็นโรงเรียนสอนนะครับ ก็เป็นวิทยากรที่ไอสคูลนะครับ ก็ เรียกว่าผมว่ายุคของงานดีไซน์ทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เว็บเนี่ยมันเริ่มมาบรรจบกันนะครับ ทุกอย่างตอนนี้เราอยู่ในเว็บหมดนะครับ องค์ความรู้ทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้น wordpress เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ที่ว่าเราสามารถสร้างเว็บที่มันง่ายและเร็วนะครับ ผม implement เว็บให้ลูกค้า ระดับหนึ่งนะครับ หลังๆนี้จะใช้ wordpress อย่างเดียวเลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นบล็อก เป็นทุกอย่างได้เลยนะครับ wordpress มีโมดูล มีการเขียนแกนกลางที่ดีมากๆ แล้วคนอื่นก็จะเขียนเล็กๆน้อยๆต่อเข้าไปนะครับ ผมเองบางอย่างก็เขียน แต่โอเค บางอย่างถ้าเกิดเขียนแล้วดีพอผมก็อยากจะเผยแพร่นะครับ บางอย่างเขียนแล้วยังรู้สึกยังมีบั๊กยังมีอะไรอยู่ เราก็เลยไม่ได้แจกออกมานะครับ โอเค เรามาดูในแง่ของเกี่ยวกับการดีไซน์ theme กันดีกว่า นะครับ ก็ theme ก็คือโครงเว็บที่เรากันเห็นกันอยู่นะครับ เป็นหน้าตานะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ย เว็บเนี่ยเริ่มไม่ใช่เป็นของที่ผูกทั้งการแสดงผลกับข้อมูลเข้าไปด้วยกันนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเรามองว่าเว็บมันเหมือนหนังสือนะครับ พอเว็บเหมือนหนังสือเนี่ยหน้าตาหรือข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันคือสิ่งเดียวกัน เขาเรียกว่า Data กับ Presentation เนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน แต่พอระบบมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลาเราเข้าไปที่ WordPress System ข้างหลังของเราเป็น Data แต่ว่าสิ่งที่เราดึงออกมาพ่นออกมาแสดงผลมันเป็น Presentation นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยน theme เข้าไปเราก็แค่ดึงข้อมูลบางอย่างมาแสดงผลก็ได้นะครับ ทีนี้ถ้าจะเริ่มดีไซน์นะครับ เราก็มองไปที่การดีไซน์เว็บแล้วก็ Layout นะครับ ตรงนี้เนี่ย พอเริ่มมองเว็บไปเรื่อยๆเนี่ยจะเห็นว่า CMS จะมาตอบโจทย์ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่า CMS หลายตัวเนี่ยคิดอะไรออกมาคล้ายกัน แต่ว่ามันก็ที่มันต้องคล้ายเนี่ยเพราะว่ามันเรื่องที่ถ้าเราไม่ทำให้มันคล้ายคนจะอ่านไม่รู้เรื่องนะครับ แน่นอนมันจะมีเว็บพวกหนึ่งที่ ไม่จำเป็นอยากให้คนรู้เรื่องมาก ก็อาจจะไม่ใช่เว็บคอนเทนต์อาจจะเป็นเว็บแสดงอะไรแปลกๆ แล้วก็เข้าไปถึงยากนิดนึง แล้วก็ไล่คลิกไล่อะไรยากนิดนึงนะครับ อันนั้นก็เป็นแนวหนึ่งนะครับ แต่เว็บที่เป็นเว็บคอนเทนต์ที่เราจะต้องใช้พวก Content Management เนี่ย จะสังเกตว่าการออกแบบเว็บพวกนี้ที่ดีเนี่ยนะครับ ก็คือที่เขียนข้างล่างต้องสามารถทำให้คนเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็รู้ว่าเนื้อหาอยู่ส่วนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเริ่ม <coughs> ศึกษาเว็บเป็นจำนวนมากๆเนี่ย เราจะเห็น pattern บางอย่างที่เหมือนกัน pattern บางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่า navigation พูดง่ายๆคือเอกสารหน้าหนึ่งเนี่ยเราจะเอา navigation ไว้ด้านบนไว้ด้านข้างมันก็มีอยู่แค่นั้น ถ้าไปไว้ที่อื่นเนี่ยคนจะหาไม่เจอไม่รู้จะไปไหนต่อนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเริ่มเอาเว็บหลาย ๆ เว็บนะครับ มาแตกรวมกันเนี่ยเราก็จะเห็นความเหมือนกันบางอย่างนะครับ ซึ่งก็คงเห็นว่า มันมี ส่วนที่เขาแตกออกมานะครับ ข้างบนเนี่ยมักจะเรียกกันว่า header ถัดลงมาอาจจะเรียกว่า navigation ผมวงเล็บไว้เพราะว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ส่วนหนึ่งเรียกว่าเป็น main content หลักๆนะครับ ก็อาจจะตั้งชื่อว่า content อีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นบาร์ที่อยู่ด้านข้างเขาก็ตั้งเป็นว่า sidebar พวกนี้มันไม่ใช่ชื่อที่แบบว่าบังคับทุกคนนะครับ แต่เมื่อเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย จะเริ่มรู้สึกว่าชื่อพวกนี้เหมาะสม ข้างล่างเรียกว่า footer ที่แปลว่าเท้าหรือแปลว่า short note ด้านล่างนะครับ ก็อาจจะใส่เครดิตต่างๆ เพราะฉะนั้นพอเราได้ pattern ที่เหมาะสมนะครับ ได้ layout ที่เหมาะสม เราก็จะเห็นว่า ถ้าเราทำตาม layout เนี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหา WordPress เองหรือ CMS ตัวอื่นเองก็ พยายามสนับสนุนเราว่า เฮ้ย ถ้าคุณทำตาม pattern พวกนี้สิ จะทำงานง่ายนะครับ มี header navigation บางคนอาจจะไว้ตรงกลาง บางคนอาจจะไปไว้ใน sidebar WordPress พยายามทำให้มันง่ายที่สุดนะครับ ด้วยการเริ่มต้นไม่ต้องมี navigation ตรงกลาง ไปอยู่ใน sidebar ให้หมด แล้วก็มี content กับ footer นะครับ นี่คือโครงหลักทั่วๆไป